สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาเริ่ม ปีที่สองของการทำบ้านสวนกันนะครับ ก็ช่วง เดือนเมษายนนะครับ ของ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราก็ได้เริ่มปลูกต้นไม้นะครับ โดย ปลูก มะพร้าวน้ำหอมนะครับ เป็นชุดแรก ก็ปลูกไว้ทั้งหมด สองรอบนะครับ ยี่สิบห้า ต้น ปัจจุบันก็เหลืออยู่ สิบแปด นะครับ และต่อมาก็ได้ปลูก มะม่วง เขียวใหญ่นะครับ สามต้น แล้วก็ตามมาด้วยมะม่วงแก้วขมิ้น อีกสี่ต้นนะครับ แล้วก็มะม่วงเขียวมรกตต้นหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยต้นไม้อีกหลายชนิดครับผม เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เราก็ได้เริ่มเดินท่อ พี อี ระยะทาง สองร้อย เมตร ก็เดินจากสระเก็บน้ำนะครับ ที่อยู่ท้ายสวน ไปด้านหน้าสวนนะครับ แล้วก็ใส่ก๊อกน้ำ ช่วง ยี่สิบห้า เมตร นะครับ แล้วก็ใส่ก๊อกน้ำหนึ่งตัว เวลาเราปั๊มน้ำขึ้นไปนะครับ เราก็จะได้สามารถรดน้ำต้นไม้ที่เราจะปลูกได้นะครับ ช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เราก็ได้มาทำเพิงหลังคา ขนาด สี่คูณสี่ เมตรนะครับ เอาไว้หลบแดดหลบฝน แล้วก็ต่อมาเดือนกันยานะครับ เราก็ได้มาทำต่อ ขยายให้โตขึ้น เพื่อที่จะได้เป็นที่พักในอนาคตนะครับ แต่ช่วงนี้ก็อย่างว่าครับงบน้อยก็เลยทำแค่โครงหลังคาไว้ก่อน เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ เราถึงจะได้เริ่มเทคาน เพื่อที่จะเตรียมเทพื้นแล้วก็ก่อกำแพงนะครับ เนื่องจากการผสมปูนต้องใช้น้ำเยอะนะครับ เราก็เลยทำ ถังเก็บน้ำขนาด แปดพันห้าร้อย ลิตรขึ้นมาหนึ่งถังนะครับ เพื่อที่จะ ให้ช่าง ได้ใช้น้ำที่เราสูบมาใส่ไว้ในถังนี้นะครับ พอเดือนธันวาคม บ้านก็เป็นรูปเป็นร่างนะครับ เริ่ม มีฝาผนังแล้วนะครับ เราก็เลยมาเดินระบบ สายไฟไว้ก่อน ระบบไฟที่เราจะใช้ก็คือเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ สิบสอง โวลต์ เราก็มาเดินสายไว้ก่อนครับ ช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงนี้เราก็ได้นำแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาดเล็ก แค่ ร้อยวัตต์แผงหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัตต์แผงหนึ่งนะครับ มาติดตั้ง แล้วก็ทดลองระบบไฟส่องสว่าง ที่เราได้ต่อไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เราก็ได้ติดตั้ง ถังน้ำนะครับ เพื่อที่จะได้กรองน้ำจากถัง เก็บน้ำ แปดพันห้าร้อย ลิตรของเรามาใส่ ถังน้ำ หนึ่งพัน ลิตร กรองเรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ แล้วก็เทพื้นรอบบ้านส่วนฝานี่ก็ฉาบเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมใส่หน้าต่างใส่วงกบ ช่วงนี้เราก็ได้ สั่งสีนะครับ ทั้งภายนอกภายในนะครับ แล้วก็ลงมือทากันเอง ก็ประหยัด พวกไม่ต้องจ้างคนมาช่วยทาสีนะครับ แล้วก็ ทาพื้น เขาเรียกเคลือบเงานะครับ เคลือบเงาพื้นภายในบ้าน แล้วก็ทาน้ำยากันตะไคร่น้ำ ภายนอกบ้านครับ ครับ ก็ผ่านไปอีกหนึ่งปีนะครับ ก็ ส่วนมากก็จะมีปลูกต้นไม้ แล้วก็ เริ่มทำบ้านนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อ ปีที่สามกันเลยนะครับ ก็คือมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่นะครับ เราก็ มาทาสีต่อ ทั้งภายนอกภายในนะครับ เพราะว่าเดือนกุมภาเนี่ยเรายังทาไม่เสร็จ แล้วก็ได้สั่ง ฝ้าแขวนนะครับ มาประกอบแล้วก็ติดตั้งเอง ก็เป็นการทำฝ้าแขวนครั้งแรกนะครับ ก็ได้ดีระดับหนึ่งนะครับ ก็ไม่เหมือนกับช่างมืออาชีพ ช่วงเดือนพฤษภาคม เราก็มาปลูกต้นไม้แล้วก็มาเก็บสีตัวบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับ ได้มีการทาสีตัดขอบ เพื่อความสวยงามครับ คือการ มาทำสวนของเราในช่วงแรกๆ ก็คือเราจะมาได้เต็มที่ก็ประมาณ สามวันสี่วัน ก็ต้องเดินทางกลับ นะครับ แล้วเวลาเรามาเนี่ยเราไม่มีที่พักเราก็ต้องไปนอน ที่รีสอร์ทนะครับ ก็การเดินทางก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึงจากรีสอร์ทมาสวนเราก็ไปกลับก็ประมาณเกือบเกือบร้อยกิโลนะครับในแต่ละวัน พอเราทำบ้านเสร็จ ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายในการไปพักรีสอร์ทได้มากพอสมควรนะครับ ผมก็มาอยู่ที่บ้านสวนอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่เองครับ แล้วก็อยู่ตลอดมาจนถึงกระทั่งทุกวันนี้นะครับ สำหรับคลิปในการบุกเบิกสวนของเราก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ